5 สิ่งนี้ช่วยให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงและไม่เป็นโรคเลือดจาง มีอะไรบ้างครับ อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครอยากจะ เปลี่ยนแปลงรูปร่าง อยากจะ หน้าสวย ขาวไร้ฝ้ากระจุดด่างดำ อยากจะ ปรึกษาเรื่องหัวล้าน เชิญท่านเอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์นะครับ แตะแล้วนะครับจะพาท่านไปอีกหน้าหนึ่ง ในหน้านั้นนะครับสังเกตบรรทัดที่4นะครับเป็นภาษาอังกฤษ เชิญท่านเอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะสามารถมาคุยกันได้นะครับ อาจารย์มีรายละเอียดทั้งหมดให้เลยนะครับ สำหรับนะครับ 5 สิ่งนี้นะครับช่วยให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงนะครับ และไม่เป็นโรคเลือดจางนะครับ คือ 1นะครับแตงโมครับ การกินแตงโมนะครับก็จะช่วยให้ ทั้งเม็ดเลือดแดงนะครับ ทั้งพลาสมานะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับแข็งแรงครับ 2ครับแก้วมังกรครับ 3ครับ มะเขือพวงครับ 4ครับ ทับทิมครับ และ5ครับคือกระเจี๊ยบเขียวต้มครับ ทั้ง 5 อย่างนี้นะครับช่วยให้เม็ดเลือดแดงแข็งแรงนะครับ และไม่เป็นโรคเลือดจาง การที่เม็ดเลือดแดงไม่แข็งแรงนะครับ รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น คือนะครับร่างกายของเรานะครับก็จะนะครับอ่อนแอลงนะครับ เพราะว่า เม็ดเลือดแดงนะครับไม่สามารถที่จะนำสารอาหารนะครับ ส่งไปสู่เซลล์ต่างๆ ในร่างกายของเราได้นะครับ และนะครับการเป็นเลือดจางนะครับ ก็จะทำให้ ซีดนะครับและนะครับอ่อนเพลียง่าย และสำหรับเรื่องของเกล็ดเลือดนะครับ ถ้าใครมีน้อยนะครับ เวลาเลือดไหลนะครับ มันก็จะไม่หยุดนะครับ เพราะเกล็ดเลือดมันจะทำให้เลือดมันหยุดนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ช่วยอาจารย์นะครับ กดหัวใจคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับ และกดติดตามมาไว้ครับ และช่วยอาจารย์แชร์ออกไปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ